นี่ผ้าซักเสร็จแล้วเอาไปตากด้วยนะโอเคจ้ะได้จ้ะ เออยืนรอแป๊บหนึ่งเฮ้ยรถบัสมาแล้ว นี่ไงดอยหลวงตาก ขายถั่วไม่ค่อยจะได้เลยเศรษฐกิจดีพ่องสินะเราต้องเปลี่ยนไปขายถั่วอย่างอื่นแทนว่ะ นี่ตกลงกูมาขายถั่วได้ไหมเนี่ยโอ้คนไทย lady boy ดูไม่ค่อยคุ้นหน้าเลยขอโทษนะครับนี่ใช่พระจริงป่ะ หรือไม่เชื่ออ้วใช่ไหมหรือไม่เชื่ออ้วใช่ไหมนี่ผสมทางแงสายตาเฉียบแหลมนี้ใช่แล้วอาตมาเป็นพระเส้าหลิงเอง เอ่อกูถามว่าพระจริงไหมไม่ได้ถามว่าพระจีนหรือเปล่าวันนี้ ข้อนี้ตอบเท่ากับเท่าไหร่เฮ้ยหมดคาบแล้ว งั้นก็เอาข้อนี้ไปตีโจทย์ที่บ้านแล้วกันนะโอเคครับได้ครับ นี่แน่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  เขาไม่ถึงให้ตีโจทย์ข้อไม่ได้ให้ตีแบบนี้ พระเจ้าครับช่วยทำให้ผมด้วยโดยไม่ต้องทำงานทำการด้วยที่เถิดนะครับเพียง เฮ้ยพระเจ้ามาจริงๆด้วยเดี๋ยวจะจะเสกให้นะวิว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  นี่แหละ วันวันไม่ทำเฮียอะไรเลย เออผมขอหน้าเดิมได้ไหมครับพระเจ้ามือเอาหน้านี้ไปนั่นแหละ สัตว์เอ้ย น่าสงสารจังเลยไม่มีรองเท้าใช้สินะเฮ้เฮ้มานี่มานี่ไปกับผม เลือกเลยครับว่าเอาคู่ไหนดี เออเออมึงจะให้กูเลือกรองเท้าในวัดเลยเหรอวะ น่าสงสารจังเลยไม่มีรองเท้าใช้สินะ เอานี่ครับเอารองเท้าผมไปใส่นะครับลุงผมเดินเท้าเปล่าก็ได้ มึงตลกกับกูใช่ไหมฮะมึงตลกกับกูมากใช่ไหมฮะ พี่ไม่เคยพูดดีกับผมเลยถ้าผมต้องอับอายขายขี้หน้าต่อหน้าทุกคนต่อจากนี้พี่ไม่ใช่พี่ผมผมเกลียดพี่ <laughs> พี่ก็เจ็บปวดเหมือนกันนะแต่นี่แหละตู่บนเส้นทางนี้ ไหนต้องเข้มแข็งหลังจากนี้ไหนต้องพบเจอยิ่งกว่านี้อีก
ไอ้สัสไอ้สัสไอ้สัส